กอร์มาขอบคุณมากนะครับพี่สุเทพก็ให้หัวใจกอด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 ขอบคุณมากนะครับผมบ่าวตุ้ยก็ยายโฉมครับจากบ่าวตุ้ยนะครับผมพี่สุเทพก็ให้สู้สู้สู้ขอบคุณมากนะครับพี่สุเทพก็ให้หัวใจกอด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 พี่สุเทพก็ให้ลูกโลกลูกโลกพี่สุเทพก็ให้หัวใจกอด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 ขอบคุณมากนะครับผม พี่สุเทพก็ให้ปลาหมึกปลาหมึกมาขอบคุณมากนะครับผมบ่าวตุ้ยก็ให้ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์พี่สุเทพก็ให้หัวใจกอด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 พี่สุเทพก็ให้ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นขอบคุณมากนะครับผมบ่าวตุ้ยก็ให้ลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วขอบคุณมากนะครับ พี่สุเทพก็ให้หัวใจกอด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 บ่าวตุ้ยก็ให้หัวใจกอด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 พี่สุเทพก็ love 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 บ่าวตุ้ยก็ให้ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์บ่าว ตุ้ยก็ให้ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์มาขอบคุณมากนะครับผมบ่าวตุ้ยก็ให้ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ครับผมบ่าวตุ้ยก็บอกว่าสู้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 ขอบคุณมากนะครับขอบคุณบ่าวตุ้ยเพื่อน love ครับผม พี่สุเทพก็ให้หัวใจบวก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 พี่สุเทพก็ให้น้ำให้น้ำพี่สุเทพก็ให้หัวใจบวกบวกบวกพี่สุเทพก็ให้สู้สู้สู้บ่าวตุ้ยก็ให้ลำโพงลำโพงลำโพงพี่สุเทพก็ให้หัวใจบวกบวกบวกพี่สุเทพก็ให้ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณพี่สุเทพมากนะครับผมบ่าวตุ้ยก็ให้ปลาให้ปลาขอบคุณมากนะครับ พี่สุเทพก็ให้หัวใจบวกบวกบวกพี่สุเทพก็ให้ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์พี่สุเทพก็ให้หัวใจบวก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 พี่สุเทพก็ให้ยูทูบยูทูบพี่สุเทพก็ให้หัวใจบวกบวกบวกพี่สุเทพก็ให้เหรียญทองเหรียญทอง พี่สุเทพก็ให้หัวใจบวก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 ขอบคุณมากนะครับผมพี่สุเทพก็ให้นาฬิกาจับเวลามาขอบคุณมากนะครับผมพี่สุเทพก็ให้หัวใจบวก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 ขอบคุณมากนะครับ พี่สุเทพก็ให้ ตุ๊กตาใส่กล่องมา3ตัวขอบคุณมากนะครับผมพี่สุเทพก็บอกว่ายาว ยาวไปยาวไปครับจากพี่สุเทพนะครับผมบ่าวตุ้ยก็ให้ ลูกโลกลูกโลกพี่สุเทพก็ให้หัวใจบวกบวกพี่สุเทพก็ให้ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์พี่สุเทพ บ่าวตุ้ยก็ให้นาฬิกานาฬิกาพี่สุเทพก็ให้หัวใจบวกบวกบวกพี่สุเทพก็ให้ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์พี่สุเทพก็ให้หัวใจบวกบวกพี่สุเทพก็ให้ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์พี่สุเทพก็ให้หัวใจบวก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 บ่าวตุ้ยก็ จัดยาวครับจากบ่าวตุ้ยนะครับผมพี่สุเทพก็ให้น้ำให้น้ำให้น้ำพี่สุเทพก็ให้หัวใจบวกบวกบวกพี่สุเทพก็บอกว่าสู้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 ขอบคุณมากนะครับผมพี่สุเทพก็ให้หัวใจบวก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 บ่าวตุ้ยก็กินน้ำแน่เพื่อน โอเคเนาะครับผมเพื่อน love ครับผมพี่สุเทพก็ตบมือให้ขอบพระคุณมากนะครับผมพี่สุเทพก็ให้หัวใจบวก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 พี่สุเทพก็ให้ น้ำใน กล่องมาเนาะครับผมขอบคุณมากนะครับผมพี่สุเทพก็ให้บุกหัวใจบุกบวกบวกพี่สุเทพก็ให้น้ำให้น้ำให้น้ำขอบคุณมากนะครับผมพี่สุเทพก็ให้หัวใจบุกบวกบวกบวกบ่าวตุ้ยก็หายใจทางเหงือกบ่ <laughs> หายใจได้ทุกทางเนาะเพื่อนก็ตอนนี้เนาะครับผม พี่สุเทพก็ยาวยาวยาวไปครับผมบ่าวตุ้ยก็ให้ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นบ่าวตุ้ยก็ให้สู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 ้พี่สุเทพก็ให้หัวใจบวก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 พี่สุเทพก็ให้น้ำให้น้ำให้น้ำใจชมก็ ให้ลันลาลันลามาขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณใจชมมากนะครับผมพี่สุเทพก็ให้หัวใจบวกบวกบวกพี่สุเทพก็บอกว่าสู้สู้สู้พี่สุเทพก็ให้หัวใจบวกบวกบวกพี่สุเทพก็ปรบมือปรบมือให้ขอบคุณมากนะครับผมพี่สุเทพก็ให้หัวใจบวกบวกพี่สุเทพก็ให้ YouTube พี่สุเทพก็ให้หัวใจบวกบวกบวกพี่สุเทพก็ให้เหรียญทองเหรียญทองพี่สุเทพก็ให้หัวใจบวกบวกบวกบอกตุยก็ว่า มันฮ้อนกะใจเย็นแน่ พี่สุเทพก็ให้ถ้วยทองถ้วยทองถ้วยทองพี่สุเทพบอกว่ายาวไปยาวไปบ่าวตุ้ยก็สิเป็นลมเด้อ <laughs> ก็ ไม่เป็นไรครับเพื่อน love ครับผมก็สู้ๆนะครับผมพี่สุเทพก็ให้หัวใจบวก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 บ่าวตุ้ยก็ให้ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์พี่สุเทพก็ให้น้ำให้น้ำให้น้ำพี่สุเทพก็ให้หัวใจบวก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 แม่หวนก็ให้ลูกโลกลูกโลกพี่สุเทพก็ปรบมือให้ขอบพระคุณมากนะครับผมขอบคุณพี่สุเทพมากนะครับผมพี่สุเทพก็ให้หัวใจบวกบวกพี่สุเทพก็ให้ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์แม่หวนก็ให้สู้สู้สู้พี่สุเทพก็ให้หัวใจบวกบวกบวกเบา แม่หวนก็ให้ถ้วยทองถ้วยทองพี่สุเทพก็ให้หัวใจบวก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 พี่สุเทพก็ให้น้ำให้น้ำให้น้ำพี่สุเทพก็ให้หัวใจบวกบวกพี่สุเทพก็ให้หัวใจกอดกอดกอด ให้ พี่สุเทพก็ให้หัวใจบวกบวกบวก บ่าวองอาจก็ให้หัวใจกอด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 บ่าวองอาจให้ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์บ่าวองอาจบอกว่า love love แล้วขอบคุณมากนะครับขอบคุณเพื่อน love ครับผมพี่สุเทพก็บ่าวองอาจสวัสดีครับจากพี่สุเทพนะครับผมบ่าวองอาจครับผมพี่สุเทพก็ให้หัวใจบวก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 แม่หวนก็ให้สู้สู้สู้พี่สุเทพก็ให้ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์แม่หวนก็ให้สู้สู้สู้ พี่สุเทพก็ให้หัวใจบวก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 พี่สุเทพก็บอกว่าสู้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 ครับครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่สุเทพครับผมพี่สุเทพก็ให้หัวใจบวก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 ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่สุเทพมากนะครับผม พี่สุเทพก็ บ่าวองอาจก็จอดอยู่นานแล้วจากบ่าวองอาจครับผมพี่สุเทพก็ให้หัวใจบวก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 พี่สุเทพก็ปรบมือให้3 ครั้งขอบคุณมากนะครับผมพี่สุเทพก็ให้ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์พี่สุเทพก็ให้หัวใจบวกบวกบวกพี่สุเทพไปน้ำให้น้ำมา3 แก้วขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่สุเทพมากนะครับผมพี่สุเทพก็ให้หัวใจบวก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 ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่สุเทพมากนะครับผม ก็ยัง